นี่ก็กระถางหนึ่ง คือปลูกดินนี่ต้องร่วนนะคะ จะได้ไม่อุ้มน้ำ อันนี้ปลูกมาเดือนกว่าๆแล้ว ที่รับมามัน จะต้นแห้งๆที่สั่ง ใน ออนไลน์ค่ะ สั่งมาแล้วมันก็ แห้งๆ แล้วก็มาตัดราก อย่าตัดสั้นนะคะ ตัดให้เหลือรากที่มัน แค่ตัดแค่รากฝอยอะค่ะ รดน้ำก็อย่าให้ชุ่ม สำคัญที่ดินปลูกนะคะ ต้อง เป็นหินภูเขาไฟ และดินที่ปลูกแคนตัสมาผสมกันต้องใส่ดินหินภูเขาไฟเยอะๆ ใช้ประมาณเบอร์เอสนะคะ แล้วก็มี อันนี้ใส่ ปุ๋ย ขี้วัวแห้งค่ะ มาผสมนิดหน่อย แล้วก็มียากันราแล้วก็ อะไรนะ ยาใส่ยากันราแล้วก็ อันนี้ก็จะผสมยากันรากับสตาร์กันจีนิดหน่อย ต้นสมบูรณ์มากค่ะ น้ำ3 วันค่อยลดแบบหยดน้ำ แค่เป็นหยดเป็นหยดตามร่องอย่าให้เขาเปียก ถ้าหน้าเขาเปียกก็ต้องเอาทิชชู่มาซับให้แห้งนะคะ อันนี้ก็กระถางหนึ่ง ตัวนี้มาแบบแห้งๆเลยมา ปลูกก็ติดนะคะ อันนี้จะ2 เดือนแล้วค่ะ ตอนเข้ามาต้นเล็ก มา แห้งมาเลย ดูสิคะ ต้นสมบูรณ์เลย เราไม่ได้ปลูกแบบ ดูแลอะไรมากค่ะ เอาไปตั้งไว้ในร่ม แล้วก็รับ แสงแดดตอนเช้าๆ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง และตอนเย็นก็จะมีแดดส่องเข้ามาใต้ระเบียงบ้าน อย่าให้เขาโดนแดดแรงค่ะ วันนี้ก็ จะมาใส่ หินภูเขาไฟ อะไรนะ ดินญี่ปุ่น <laughs> พูดผิด ใส่ดินญี่ปุ่นนิดหน่อย มันต้นยาวมากค่ะ ใส่เข้าไป ประคองลำต้น ต้นนี้กำลังจะแตก กำลังจะ ใส่ไปอย่างนี้นะคะ นี่ดินญี่ปุ่นค่ะ เบอร์เอส ก็จะ พยุงลำต้นเขาหน่อย เขายืดยาว จริงๆแล้วก็ปลูกไม่ยากค่ะ แค่อย่ารดน้ำเขาชุ่มเกินไป ขยับหน่อย ตัวนี้ก็สวย ชอบสีส้มมาก คือจะรด2 วันหรือ3 วันรดครั้งรดแบบหยดน้ำตามร่องค่ะ รดแค่นิดหน่อยอย่าให้เขาแฉะ สำคัญที่ดินนะคะ ดินต้องร่วนจริงๆร่วนแบบน้ำไหลผ่านได้เลยอ่ะ ดินไม่อุ้มน้ำใส่หินภูเขาไฟเยอะหน่อย มันก็สวยนะสมบูรณ์เลยต้น ก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ยากอะไร